ซึ่งงานนี้คืองานพิธีประดับเข็มเกียรติยศนะให้กับผู้ที่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะช่วยปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ เราทุกคนต้องยอมเหน็ดเหนื่อยกันทั้งชีวิตนะครับก็เพื่อค้นหาสิ่งนี้ แต่วันนี้ที่ Top Up to Rich เราสามารถมอบสิ่งนี้ให้กับทุกท่านได้อย่างง่ายๆนะครับได้อย่างง่ายๆ Top Up to Rich เราวันนี้เดินทางมาถึงระยะเวลาเกือบ10 ปีแล้ว
เราได้มาเจอกันทั่วประเทศอย่างนี้นะครับ สร้างความสำเร็จเป็นมนุษย์เงินแสน เป็นมนุษย์เงินล้านได้ ถ้าเกิดไม่มีท่านนี้นะครับ พวกเราก็คงไม่เจอกันแน่ อย่างไรก็ตามนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านประธานบริษัท และก็ท่านรองบริษัทนะครับ ก็คือคุณสวัสดิ์ไพศาลสรวัตรและคุณพัชรีไพศาลสรวัตรด้วยนะครับ
โอกาสที่จะมีอาชีพนะคะที่มั่นคงนะคะสิ่งที่แม่คนหนึ่งจะทำได้นะคะจะส่งต่อให้ลูกของเราก็คืออาชีพที่ได้จากบริษัท Top Up to Rich ค่ะ
และผมขอสัญญาว่าผมจะนำพาองค์กรนะครับ ชายริมฝั่งหนองหานและเทือกเขาภูพานให้เติบโตกับ Top Up to Rich แน่นอนครับ
ก็ตั้งใจนะคะ แล้วก็สัญญาว่าจะดูแลทีมงานนะคะ ของทีมทุกท่านทุกคนนะคะ ให้แบบมีรายได้ที่มั่นคงนะคะ แล้วก็สำเร็จไปด้วยกันนะคะ
ถึงจะล้มสักกี่ครั้งก็ยังลุก
เราเชื่อมั่นในตัวเองปุ๊บมันจะเกิดรายได้อย่างที่เห็นเนี่ยครับ
จากติดลบตอนนี้ติดล้าน
พี่แหม่มเนี่ยไม่ได้ตั้งใจทำตั้งแต่ต้น ยังขึ้นมาเป็น Blue Diamond เลย
จะมี Blue Diamond เกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า10รหัสครับ เอาใครเป็น Blue Diamond ขึ้นมาบนเวทีหน่อยครับใครที่เป็น Blue Diamond ปีนี้ขึ้นมาบนเวทีหน่อยเร็ว
วันนี้ครับท่านที่ทำประกันอยู่ผมบอกว่าท่านโชคดีมากๆเพราะท่านมีประสบการณ์ การซื้อ ประกันผ่านแพลตฟอร์มนี้มีคะแนน RV เกิดขึ้น
Top up your life, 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 Top up your life.